เออนี่ลุงบาวนักดนตรีฮะ ว่าไงลูก คือ ผมสงสัยมานานแล้วนะฮะว่า เมื่อไหร่เอ่อคนที่เขาไอ้ไอ้นี่ไอ้ไอ้ที่มันชื่ออะไรนะโมโมเบอร์ฮะ มันจะเข้ามาเล่นเกมเราสักทีฮะลุง เออเออมานี่ลุงจะบอกให้มาคุยกันตรงนี้ที่ลับๆนี่ แม่ไม่อยากจะให้มันรู้จริงๆไงนี่ มันไม่มาเล่นเราหลายวันแล้วนะไอเนี่ย เห็นบอกว่างานเยอะเนี่ยอืมมันอ้างชัดๆเลย เฮ้ยจริงเหรอฮะ โอ้ยคนแบบนี้ไม่น่าเกิดมาเลยนะฮะลุงฮะ โอ้ย ไอ้นี่เออ คุณผู้ชมครับดูสิฮะไอ้สองคนนี้นี่มันแบบนินทาผมนะฮะเนี่ยโอ้โห ก็ต้องกราบสวัสดีนะครับมิตรรักแฟนเกมและพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะฮะ ก็ เล่นมุกตัวละครอีกแล้วนะฮะ โอเคครับผู้ชมครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานแรมเดือนนะฮะ กลับมาอีกแล้วนะครับกับ LINE BrownFarm เจ้าเก่านะครับอันที่จริงผมว่าจะเลิกทำซีรีส์นี้ไปอย่างเงียบๆนะฮะ อันนี้พูดแบบพูดแบบเห็นแก่ตัวนะฮะอุบๆไว้นะครับแต่ว่ามีบางคนยัง อยากดูอยู่นะครับเป็นส่วนมากเลยด้วยนะฮะ ก็เลยโอเคจับทำให้มันต่อนะครับทำให้ฟาร์มเราใหญ่ดีกว่านะฮะไหนๆก็เล่นมามาแล้ว โอเคครับพูดมากแล้วโอเคเกี่ยวเลยแล้วกัน อ่าขยายกล่องเต็ม จัดไป เสียงอาจจะไม่ดีนะครับวันนี้แน่ ภาคเมื่อกี้นี้ก็เสียงอยู่ในคอกันเลยทีเดียวนะฮะเมื่อกี้ปลูกข้าวไปแล้วถั่ว ตามด้วยแครอท ตามด้วย sugar beet เอ่อ sugar beet แครอทถั่วเฮ้ยแล้วข้าวโพด อ๋อนี่ข้าวโพดอ๋อข้าว ข้าวสาลีอ๋อปลูกแล้วโอเค ไม่ได้เข้ามานานหลอนหมดเลยฮะอ่าเก็บไปสองคนนี้ก่อน ไหนอีกสองอีกสองตัวไปไหนนี่ไง เมื่อกี้นินทาอะไรฉันวะเปล่าฮะนี่อย่าให้รู้นะ เดี๋ยว เฮ้ย คุณผู้ชมยังจำไม่ได้ได้ไหมเนี่ยผมลืมไปแล้วเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย ค้างไว้ตั้งแต่ part ที่แล้วนะฮะรู้สึกจะเป็น part ที่เก้านะครับ part นี้ก็ part ที่สิบนะฮะเออเว้ยฉลอง part ที่สิบพอดีนะฮะ และนี่มันอะไรวะเนี่ยแต่ผมเปิดดูก่อนนะครับไม่แน่ใจเป็นอะไรอ๋อเป็นร้านเคฟนะฮะ อืมเขาว่าไง เครปแสนอร่อยร้อนๆสักอันไหมจ๊ะนะ จุดๆอีกแล้วไอ้บาวนี่ก็จะงงอะไรนักหนานะฮะ อ่ะท่านบราวได้ยินข่าวเรื่องฟาร์มแล้วนะ ว่าไงครับ ถึงความสามารถของผมจะยังต่ำต้อยนักโอ้ยรู้สึก รู้สึกบาวตัวนี้มาแบบถ่อมตัวแต่ก็จะพยายาม อ่าเอาละ ต้องสร้างขวัญและกำลังใจสักหน่อย คุเร่คุเร่คุเร่ เครเครคุเร่คุเร่เคเคร คืออะไร อะเครป โอ้ คุเร่คุเร่เคเคร <laughs> อ่ะตอนตอนนี้อันนี้มีอะไร อ่า เคฟเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าเคฟต้องใช้อะไรบ้าง ต้องใช้นมงัวด้วยนะฮะ รู้สึกอันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น ฮัลโหล ฮัลโหล สองขีด หนึ่งกิโล สิบขีด Mober G BrownFarm นะฮะ แม่ไม่ได้เข้ามาซะนานเลย ร้านค้าก็ด้วยนะฮะ ตอนนี้มีเมลอนปัง เดี๋ยวเก็บพวกนี้ไว้ก่อนนะครับ รับตังค์ รับทรัพย์แป๊บช่วงนี้นะ ไม่รู้ว่ายังมีใครเล่นอยู่หรือเปล่านะฮะ บราวน์ฟาร์มนี้ อ่า อันนี้สั่ง โอ้ยอย่างละสามเอาไปเลยพี่ ไปเลยครับ ปืนปืนไปส่งแล้วจ้า ตรงนี้มีรับคำขอจากเจมส์แล้วก็ ผลิตขนมปังนะครับ ไปเยี่ยมฟาร์ม เอ่อ ไปเยี่ยมฟาร์มเพื่อนกัน เพื่อน ไปเยี่ยมฟาร์มเพื่อนกันคืออะไรวะ เออ รู้สึกตอนนี้จะมีสต็อกค้าง โอ้โห ขอสิบห้าเลยเหรอ ไม่ขายได้ไหมพี่ ขอสิบห้า อ่า อันนี้ไข่นะฮะ อันนี้ก็ถั่วสิบเอ็ด โอ้โห ฉันรู้สึกจะขอกันเยอะมาก โอเค ข้าวมาแล้วข้าวมา ข้าวมา มา ก็ขออภัยนะครับสำหรับคนที่รอซีรีส์บาร์ฟาร์มนี้แบบโคตรนานแล้วผมไม่ได้ทำสักทีนะฮะ อันนี้อ้างอะไรไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้ทำเอง <laughs> ไม่ได้ทำเฉยๆนี่แหละครับ โอเค จัดไปเว้ย จัดไป ไก่ เอาไข่มา เอาอาหารไป อ่า ขนมปังนะครับ เมื่อกี้ได้ขวานมาด้วยรู้สึกจะ ขนมปัง ตามด้วย อ่า ขนมปังข้าวโพด ขนมปัง อ่า ตรงนี้มีกล่อง มีกล่อง กล่องแห่งความลับอยู่ ลูดปื๊ด ปื๊ด ว้า ได้อีเตอร์นะครับ อีเตอร์หรืออีโต้วะเนี่ย มา มุกอะไร โอเค เอาบีทรูทโยนลงมาในเครื่องครับ เฮ้ย sugar beet นี่ว่ะ โอเค ตอนนี้ของเต็มนะฮะ ไก่เกยหมูหมากินแล้ว ตอนนี้เก็บนม อ้าว ของเต็ม ผมจะเอาอะไรออกดี อ๋อ นี่ไง เอามาขายก่อนครับผู้ชมครับ โอเค โอ้ ไม่รู้จะยังมีคนมาซื้อของเราอยู่หรือไม่ จัดไป ร้านค้าเรา จัดไป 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 โอ้ ตอนนี้มีเนื้อหมูนะฮะ รู้สึกว่าเนื้อหมูนี่จะเอาไปทำ ตรงนี้ อ่า เก็บของ โอเค เดี๋ยวเราจะโยน ไข่กับข้าว เนื้อหมูกับ อ่า แล้วก็ข้าวโพดนะฮะ โอเค
What can I sell you today?
ร้าน Mober G Farm ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ใคร ถ้ายังเล่นอยู่ผ่านมาก็ ช่วยกันอุดหนุนของหน่อยเด้อ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้มีคอนนะครับ เป็นป๊อปคอร์นนะฮะ เอาไว้ดูหนังก็ได้นะครับ อันนี้ โอเค ตอนนี้เรามีเนื้อหมูด้วย เนื้อหมูน่าจะยังไม่จำเป็นเลยฮะ เดี๋ยวเราโยนลงไปในร้านค้าเลยเนาะ โอเค จัดไป นะ ตามด้วยการเก็บพวกอันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจที่บาว mission บอกมาดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ โอเค เราจะไป เยี่ยมฟาร์มเพื่อนกันนะฮะหกสิบหัวใจด้วยกัน โอเค ก่อนอื่นเราไปที่คุณลุงก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าคุณลุงจะเป็นฟาร์มที่มีทุกอย่างเลยนะฮะ ไปดีกว่าลุย ไอ้ง่าไอ้หนุ่มนี่เองกลับมาอีกแล้วหรือเนี่ยหืมใช่ฮะคุณลุงครับกลับมาอีกแล้วครับ อยากกินเกี๊ยวซ่าร้านคุณลุงนะฮะ เออว่าไงครับคุณลุงสบายดีไหมฮะ สบายดีสิเออว่าไงแล้ววันนี้มาทำอะไรเนี่ย ผมจะมาเออเขาเรียกว่า มาเยี่ยมชมนะครับ มาหาซื้อของด้วยนะฮะไปแล้วครับคุณลุงครับ ไอ้ไอ้ไอ้ยะ ไอ้ยะซะด้วยนะครับแหมโอเคฮะเข้ามาดูของขายร้านคุณลุงเช่นเดิม นะครับ เมื่อกี้ก็ แวะทักทายกับคุณลุงร้านเกี๊ยวซ่าไปแล้วนะฮะอาแปะอาแปะ ไม่ใช่ลุงดิอาแปะอ่าไอ้งะไอ้งะนะฮะ โอเค กลับบ้านดีกว่านะครับ ตอนนี้มาเยี่ยมฟาร์มคุณลุงแล้วไม่มีอะไรซื้อเลย เดี๋ยวเราไปเยี่ยมฟาร์มคนอื่นต่อดีกว่า เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าพอมาเยี่ยมฟาร์มแล้วหัวใจมันขึ้นตามที่ บาว mission กำหนดไว้หรือไม่นะครับเผื่อมันไม่ขึ้นจะได้แบบ รู้ว่ามันไม่ถูกนะฮะ เอ้าทำไมมันไม่ขึ้นวะ หรือว่าฟาร์มคุณลุงมันไม่ใช่ฟาร์มเพื่อนกัน หมุนรูเล็ตรูเล็ตต้องใช้ห้าสิบโอเคเหมือนเดิมณจุดจุดนี้ตรงนี้ห้าเอาไปครับอย่างละห้าเจมนี่ไงเจมมาแล้ว เชิญเลยเจมห้าฟองโอเคภารกิจได้หนึ่งอัน ผลิตขนมปังสองอันตอนนี้กำลังผลิตอยู่นะฮะ อยู่ในช่วงเขาเรียกว่า pre ชี pre จะบอก pre-season นะมันมันไม่เกี่ยวนี่หว่า โอเคโยนข้าวลงไป ช่วงนี้เราขาดแครอทเดี๋ยวเดี๋ยวนะแครอทแครอทมีพอนะฮะ เราโยนข้าวลงไปต่อเนื่องแล้วกันนะครับผม โอเคตรงนี้มีใครสั่ง ลีโอนาร์ดลีโอนาร์ดเอาเลยจัดไป เอาเลีย แล้วลีโอนาร์ดมารออยู่ตรงนี้ด้วยนี่จะเอามันทุกอย่างเลย มูน เอาถั่วอีกแล้วนะเนี่ยฮะ เออ เอาแต่ถั่วนะครับมูนเนี่ย นะมีถั่วไหมไม่มีเนี่ย สองรอบแล้วเนี่ยไม่ให้อะไรมันเลย ให้รู้สึกอันนี้มีของพิเศษให้เรา ว้าวได้เพชรนะฮะ กล่องของขวัญไอ้กล่องข้อความ คุณลุงให้ต่อเนื่องเลย โอ้ยรู้สึกจะมีคูปอง ใช้ตั๋วตั๋วสุ่มกาชาหรือเปล่าเนี่ย อ๋อเลเวลสิบเจ็ดเหมือนเดิมนะฮะผมยังไม่ได้อัพเลเวลเลย ตึ๊ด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 อ่ามีคนมาซื้อแล้วช่วงนี้ จัดไปอย่าให้เสียครับผม เฮ้ยผมลืมไป ผมมีฟาร์มบัวอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะยังไม่ได้เก็บเลย เลี้ยงต่อรู้สึกตอนนี้อาหารบัวเยอะมากนะฮะ โห คุณผู้ชมดูดิอย่างละยี่สิบทั้งนั้นนะฮะอาหารแต่ละอย่าง ผมเน้นอาหารไก่เป็นหลักครับ นั่นไงข้าวหมด บัว หมูอ้อหมดแล้ว ฟูฟี่อ่าเข้าเข้ามาพอดีเข้ามาพอดีโอเคเราโยนข้าวลงไปใหม่นะฮะ รู้สึกเมื่อกี้ข้าวโพดจะน้อยด้วย อ่าตรงนี้อาหารหมู อาหารวัว เรียบร้อยครับผลิตไว้ประมาณนี้น่าจะพอแล้ว หมอ ร้องอะไรนักหนาพี่เอ้ย โอเค ครีมเทียมนะฮะ ตรงนี้มี แล้วก็โอ้โหเหลือเฟือเหลือเฟือว่ะเดี๋ยวนี้เหลือเฟืออ่ะโอเคเก็บวันนี้ภารกิจสำเร็จครับ หมุนรูเล็ตสักหน่อย กองแกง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 กระรองกระแรง เอามาทำไมฮัทดอก เฮ้ยยังไม่หิวนะครับให้ฮัทดอกเรามาซะแล้ว โอเคตอนนี้มีภารกิจอะไรบ้างมูน มูนมาอีกแล้วให้มูนแล้วกันนะครับมูนนี่ผิดหวังกับเอ่อฟาร์มละหลายหลายครั้งแล้วนะ ถ้าไม่ให้มันนี่มันจะไม่ซื้อของฟาร์มเราแล้วแน่ๆเลย เงี้ยโอเคเข้ามาร้านบาร์ฟาร์เมอร์ ตึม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  ตอนนี้สิ่งที่ต้องปลดปล่อยไปคือฮอทดอกนะฮะไข่ด้วยโอ้ไข่เยอะมาก รู้สึกไข่ที่นี่ขายถูกมากเลย ถ้าไข่ถ้าไข่ในชีวิตจริงเราขายถูกขนาดนี้ก็คงจะดีนะฮะ โอเค เอ่อตรงนี้เดินตะลอนกันจังเลยเนี่ยพวกนี้ ตอนนี้มีถั่วนะฮะ แล้วผมจะทำการ โยนข้าวโพดลงไปนะฮะใช้ ใช้คำว่าเพาะปลูกก็ได้มั้งนะฮะใช้คำว่าโยนเลยแหละ โอเคถั่วโอ้โหถั่วมีเยอะละเดี๋ยวผมจัดข้าวโพดให้เยอะๆโอเค ตามด้วยโอ้เจมขอนมไปเลยเจมเจมนี่เป็นเป็นคนที่ชอบกินนมมากนะฮะ รู้สึกว่าอยากจะผิวพรรณสวยอะไรนี่แหละนะฮะผมจำได้อยู่ ที่พูดกันไป part นู้นนะฮะโอเค ประมาณนี้เว้ย มีอะไรอีกมีอะไรให้ทำอีก ผมอยากปลดล็อกบ้านหลังนี้แล้วอยากตกปลาครับผู้ชมครับเฮ้ย ไอ้นี่มันตกอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> ไหนสายเบ็ดมึงวะ เฮ้ย ไหนสายเบ็ดเองเนี่ยเออเหินนั่งเอาไม้ไผ่ นั่งเอาไม้ไผ่ ลอยน้ำเฉยๆนะฮะ ตรงนี้โอ้ ลีโอนาร์ดให้ลีโอนาร์ดไปตอนนี้ผมจะดูล็อตล็อตของนะฮะอ๋อตรงนี้ ตอนนี้ใครอ่ะเจสสิก้าเจสสิก้าต้องการข้าวโพดนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรารอข้าวโพดเรา ตึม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  ตึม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 โอ้ยเป็นเพลงที่แบบฟังแล้วสบายหูมากนะฮะใน LINE BrownFarm นี่ แม่ อันนี้คืออะไร การจัดอันดับบายรถไฟ เออ ผมดูคร่าวๆ มันคืออะไรวะเนี่ย อืม อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ โอเค ข้าวเรามาแล้ว อยาก นี่ก็อยากเป็นซูเปอร์แมนตั้งแต่ part part แรกยัน part ที่สิบแล้วนะฮะ โอ้โห รู้สึกว่ามันจะอยากเป็นอะไรกันขนาดนั้นวะ
Enough materials.
เอ่อ ตรงนี้เราจะใส่แครอทไป ตามด้วยการเก็บ โอ้ ลูกค้ามาแล้ว
Brown,
บราว
favor to ask.
เอ่อ ไม่มี ครับ
Let it go just this once, okay?
เอ่อ น้อยครับ ไม่ขายฮะ เลียวนาร์ดมาอีกแล้วเหรอ ไม่มีสักฝักเลยฮะ เออ ไปกันรัวๆเลยครับ ช่วงนี้ ตึมตึมตึม โอเค เราไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเรามั่งนะฮะ ตอนนี้ เออ ไปเยี่ยมคุณอะไรเนี่ย โทอี้แหละ ตึมตึมตึม โอเค ไปเยี่ยมเขากันนะครับ ไปเลย เอาเล่เข้ามา เล่เข้ามา เล่เข้ามา ทางนี้มีเบอร์เกอร์สดๆ ร้อนๆที่คุณกินกับร้านบาวแมคโดนี่ <laughs> บาวแมคโนนี่ โอ้ชื่อร้านพี่แม่งโคตรแปลกนะฮะ แล้วร้านนี้ร้านอะไรฮะลุง ฮะ เออร้านนี้น่ะเหรอ อ่า ข้าวหน้าหมูไงล่ะ แกอยากกินหรือเปล่าไอ้หนุ่ม หุยอยากกินมากเลยข้าวหน้าหมู ตัวนี้มีซูชิอยู่ใกล้ๆด้วยนะฮะ โอ้โหแล้วเอาร้านเค้กมาอยู่ตรงนี้ โอ้โหสุดยอดมาก ตอนนี้เราอยู่ในฟาร์มนะครับ ของเพื่อนเราคนหนึ่งนะฮะ เฮ้ย ตรงนี้ไงมีหัวใจให้เก็บ อ๋อ เก็บได้ทีละสาม โอเค เก็บหัวใจแป๊บ อุ้ย ฟาร์มสัตว์ติดกันมากเลยนะฮะ ตรงนี้มีเหมืองด้วย อ้าว เก็บหัวใจได้แค่นั้นเหรอ โอเค ฟาร์มใหญ่มากนะฮะคนนี้ โอเค ออกไป กลับบ้านเราดีกว่า ไปดูว่าของบ้านเรามีอะไรบ้าง ก็ยังคงเล็กอยู่เช่นเดิม เพิ่มเติมคือความน้อย <laughs> เฮ้ย ตรงนี้เป็นตัว H เลยอ่ะ น่าแสดงว่าเน็ตแถวนั้นนี่ยังไม่เป็น สี่จี นะครับ ยังเป็น H อยู่ เกี่ยวกันไหม โอเค ปลูกข้าวโพด เฮ้ย รู้สึกตรงนี้ ลาเจสสิก้า เจสสิก้าสั่งข้าวโพดนะฮะ เดี๋ยวเราโยนข้าวโพดลงไปอีกสักหนึ่งที ตามด้วย โอ้ย แครอทอย่าพึ่ง แต่ก็ลงไปซะแล้ว อย่าพึ่งแต่มือมันไปแล้ว อ๋อ ไก่ ไก่ออกไข่แล้วนะครับ โอ้ข้าม กดแล้วข้ามมาเก็บฝั่งนี้ได้ด้วยอ่ะ คิดดูเอาเถอะ รู้สึกแปลกๆ นะ โอเค ไก่เราเต็มไปหมดเลย เก็บอาหารนะฮะ อาหารน่าจะยังไม่ต้องผลิตแล้วแหละฮะ มันพออยู่ในตัวของมันเองนะครับ ตอนนี้ผมต้องการปล่อยไข่ ผมต้องการปล่อยไข่เป็นอย่างยิ่ง เร็ว เร็ว Mober G ฟาร์ม ร้านค้า Mober G ตับตับเอ้ย เฮ้ย คุณผู้ชมครับ มีโปเกมอนมาซื้อของบ้านเราอ่ะ เออเว้ย มีโปเกมอนมาซื้อของร้านเราอ่ะ มาไม่ไปอยู่ในเกมเลยฮะ โปเกมอนเนี่ย ขายสักสิบฟอง ขอแพงๆหน่อย ขอแพงๆเพื่อความอยู่รอด สักนี่แหละร้อยแปดสิบสุดเลย เต็ม max เต็ม max เต็มภูมิ โอเค มีคนซื้อเหรอ ประกาศอยู่ตรงไหน ไม่มี โอเคฮะ เก็บของ อ่า วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมดูของก่อนว่ามีอะไรให้ลงบ้างไหม ต่อไปก็ Road to Level สิบเจ็ด นะครับ ต้องการร้านแมคโดนี่นะฮะ อ่า บราวโดนี่นะครับ ต้องการร้านบราวโดนี่มาตั้งไว้นะครับ ผมเป็นคนที่ชอบกินพวกฟาสต์ฟู้ดพวกนี้มากนะฮะ ก็ว่าไป เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้เราเลเวลสิบสี่ เดี๋ยวผมต้องแอบมาปั๊มเลเวลบ้างเนี่ยฮะ เพื่อที่จะให้เลเวลมันอัพเร็วๆนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผู้ชมครับ แม่ไม่ได้เข้ามาซะนานนะครับ ก็ ถือว่าคลิปนี้นี่เป็นคลิปที่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปที่มันครบ part ที่สิบพอดีหลังจากที่ไม่ได้ทำมาตั้งนานนะฮะ โอ้ก็ช่างเป็นอะไรที่แบบดีมากจริงๆนะครับ โอ้มูลมาอีกแล้ว ว่าไงมูลช่วยอวยพรให้ฟาร์มของผมใหญ่ๆกว่านี้หน่อยครับ จริงเหรอเออไหนไหนเห็นบอกว่า part นี้รู้สึกจะเป็น part ที่สิบแล้วนี่ใช่ไหมก็ใช่ครับผมพี่มูลครับ แล้วว่าไงฮะอวยพรไหมครับ ก็ยังไงก็ขอให้ขอให้แบบร่ำร่ำรวยรวยนะ ขอให้เอ่อช่องของเองมีเอ่อเขาเรียกยอดผู้ชมนะ เข้ามาดูนะ แล้วก็เอ่อขอให้อายุยืน อายุมั่นขวัญยืนนะคะอ่าอายุอ่าวันนะสุขะภละนะครับนะ <laughs> เออสาธุครับผมพี่มูลโอเคขอบใจมากครับอ่ะเอารางวัลไปนะ เอารางวัลด้วยการไม่ให้ซื้อของไป <laughs> ไปไหนล่ะพี่ โอ้ยบ้าเอ้ยอวยพรซะตั้งยาว สุดท้ายก็ไม่ให้ของโอ้ไปแล้วนะ <laughs> โทษครับผม มันไม่มีของจริงครับพี่ โอเค เก็บของไปฮะ ตอนนี้เราขาดข้าว ปั๊บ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 โอเคครับผู้ชมครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมในวันนี้นะครับสำหรับยังไงก็คลิปนี้จะลงตอนไหนก็ต้องดูกันอีกทีนะฮะยังไงก็ตอนนี้ยอด sub ก็ประมาณ แปดพัน แล้วนะครับขอบคุณมากนะฮะแต่ว่าจะไม่ได้ทำคลิปขอบคุณหรอกฮะจะทำอะไรกันบ่อยนักหนาถูกไหมเอาเฮ้ยจะย้ายไปไหนเลยครับโอเคก็นะฮะขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์นะฮะไลค์นะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในด้าน ทางอ้อมนะฮะยังไงก็อย่าลืม ทำตามที่บอกด้วยนะจ๊ะ ไม่ได้ ไม่ได้โอ้โหเป็นเลขหกเลยตรงนี้เป็นเลขหกสวยงามมาก แหมก็ ตกลงจะจบคลิปสักทีไหมนะครับโอเคครับผู้ชมครับไปเลยฮะสวัสดีครับ รักนะทุกคน